I've never had anyone complete the words I say. You told me the one you're with can make you feel this way. If the shoe fits, wear it. If there's no comparing, oh, this is true love, I swear it. And we need to make a choice right now. I know this could end in a catastrophe, but there's no other place I feel I should be. Tonight, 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 tonight.
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับคุณแมม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านมาชมบ้านสวยๆนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ
ว้าวเป็นบ้านสวนนะครับ
ใช่ค่ะ
วิวภูเขาล้อมรอบเลยแปลงนี้นะครับผม
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ ตำบลลำนางแก้วอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับผมก็เป็นบ้านนะครับอยู่บนเนินนะครับพื้นที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับคุณแหม่ม
พื้นที่บ้านหลังนี้นะคะขายพร้อมที่ดิน3ไร่2งาน84ตารางวาค่ะ
ว้าวเยอะมาก
เยอะมากๆนะคะ ก็คือมีสวนผลไม้นานาชนิดแบบหลากหลายเลยอะค่ะ
ใช่ครับเป็นบ้านนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีห้องน้ำเนี่ยอยู่ในตัวบ้านนะคะ ก็คือ1ห้อง แล้วก็จะมีห้องน้ำอีก2ห้องนะคะ แยกเป็นห้องอาบน้ำอยู่1ห้อง แล้วก็ห้องสุขาอีก1ห้องค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะแหม่มจะพาเข้าไปชมภายในบ้านกันเลยนะคะ
ใช่ครับไปดูภายในบ้านกันเลยครับประตูหน้าบ้านนี้เป็นบานสวิงนะครับบานไม้นะครับ
ค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ
ใหญ่มากนะครับหน้าบ้านกว้างมากนะครับ
เรามีห้องโถงนั่งเล่นรับแขกนะคะ กว้างขวางมากๆเลย เพดานก็จะสูงกว้างขวางปลอดโปร่งนะคะ โล่งสบายค่ะ
ครับผม
มีหน้าต่างนะคะ เหล็กดัดมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งาน
ว้าวพร้อมใช้งานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้กว้างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แหม่มจะพาเข้าไปชมห้องนอนกันเลยนะคะ
ได้ครับเราไปดูห้องนอนกันครับผม
ค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะ จะมี2ห้องนอน ก็อันนี้ห้องนอนที่1ก่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราจะเห็นบรรยากาศภายนอกนะคะ ก็คือเป็นวิวธรรมชาติวิวภูเขาภูเขาจะสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับคุณแหม่มหน้าต่างสองบานขนาดใหญ่นะครับรับลมเย็นๆเลยครับคุณแหม่มครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องต่อไปเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นห้องนอนที่2นะครับหรือ master room ของเรานี่เองนะครับ
อาใช่ ซึ่งห้องนี้นะคะจะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะคะ เด็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะเป็นห้องสำหรับครอบครัว เราจะมี2ห้องนอนนะคะสำหรับบ้านหลังนี้แล้วก็มีห้องน้ำในตัว1ห้องค่ะ
ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณแหม่ม
ใช่ค่ะ เราไปดูหลังบ้านพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ครับหลังบ้านนี่วิวสวยมากเลยครับวิวสวนสวยๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จะมีพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ชมวิวธรรมชาติ แล้วก็ห้องครัวนะคะ จะมีอยู่1ห้องนะคะ
ว้าวมีห้องครัวหลังบ้านนะครับปลอดโปร่งโล่งสบายเลยนะครับผม
ใช่แล้ว ค่ะ ห้องครัวนะคะจะกว้างขวางมากๆนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เป็นครัวไทยหรือครัวสไตล์ยุโรปครับ
เป็นครัวไทยแท้เลยนะคะ
ว้า ว
เพราะว่าจะอยู่ข้างนอกบ้านนะคะแล้วก็แต่จริงๆแล้วเป็นครัวแบบนี้เราก็ทำอาหารได้ทุกอย่างเลยนะคะ ได้ทุกแนวเลยใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ เพดานสูงนะครับของครัวระบายฟันนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะระเบียงนะครับเป็นระเบียงหน้าบ้านเนี่ยกว้างขวางนั่งเล่นได้เลย
ใช่ค่ะเราก็เอาไว้แบบชมวิวนะคะหรือว่าจะมาทานอาหารนอกบ้านก็ได้ค่ะเรามีชั้นวางของนะคะภายในครัวเรือนด้วยจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่วางของได้มากมายเลยครับมีสองชั้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแหม่มพาไปชมโอ่งเก็บน้ำนะคะขนาดใหญ่นะคะอันนี้
ใหญ่มาก
อันนี้สำหรับรองรับน้ำฝนนะคะเอาไว้ใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ใช่ครับสามารถรองรับน้ำฝนใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเพราะใบใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ เราจะมีทั้งหมด3ใบค่ะบริเวณนี้
ว้าว
ใช่ค่ะเดี๋ยวแหม่มพาไปชมบริเวณใกล้ๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ บรรยากาศจะดีมาก เงียบสงบปลอดภัยนะคะ น่าอยู่มากๆ เหมาะกับลูกค้าทุกท่านที่ชอบความเป็นธรรมชาติ แล้วก็อยากมีบ้านสวนเป็นของตัวเองนะคะ
ใช่ครับบ้านหลังนี้นะครับวิวสวนล้อมรอบบ้านเลยนะครับผมแล้วก็บ้านอยู่บนเนินด้วยนะครับทำให้ได้เห็นวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบ360องศาเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเราแบบสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้นะคะเรายังอยู่ติดกับคลองลำธารด้วยใช่ไหมคะเป็นคลองจากลำพะเพิงใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับวิวลำธารสาธารณประโยชน์นะครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามมาก
อันนี้แหม่มจะพาไปดูพื้นที่รอบๆตัวบ้านนะคะเราสามารถเดินได้ทะลุถึงกันทั้งหมดของตัวบ้านเลยนะคะ
ว้าวสุดยอดเลยครับผม เรามีบ่อบาดาลนะครับพร้อมปั๊มน้ำนะครับช่วยให้ระบบน้ำการเกษตรนะครับใช้ได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับคุณแหม่ม
อ๋อค่ะพี่นัทคะอย่างกรณีเนี้ยสมมุติแบบน้ำประปาไม่ไหลเราก็ใช้บาดาลได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้ดีจังเลยอะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่เปลืองสตางค์ในกระเป๋าด้วยนะครับ
อ๋อเราไม่ต้องจ่ายค่าน้ำใช่ไหมคะแต่เราต้องจ่ายค่าไฟไหมคะ <laughs>
ใช่ครับเพราะเรามีบ่อ แต่เราต้องจ่ายค่าไฟนะครับ <chuckles>
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปพาไปดูชมบริเวณอื่นต่อเลยนะคะจากจุดนี้นะคะสามารถเดินทะลุไปถึงลานหน้าบ้านได้เลยนะคะ
ว้าวก็คือสามารถเดินได้รอบตัวบ้านนะครับผม
ใช่ตรงนี้เราก็จะผ่านมุมนั่งเล่นของตัวบ้านแล้วก็มีวิวสวนผลไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเรามีบ่อเผาขยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราทำบ่อเผาขยะไว้ใช้งานเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับช่วงนี้กล้วยกำลังงามเลยนะครับเพราะว่าฝนตกครับ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายเนี่ยก็ฝนยังตกปรอยๆอยู่นะคะ
พรำๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วดินดีน้ำดีนะคะกล้วยก็กำลังแบบออกลูกเยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้โฮผลผลิตดีมากเลยนะครับ
ใช่ไม่
ภายในสวนนี่ไม่มีแค่กล้วยนะครับมีผลไม้อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม
ใช่แล้วนับไม่ถ้วนเลยนะคะดูจากรูปแล้วดูจากคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ครับ
ลูกค้าสนใจหรือยังคะ
อา สนใจก็โทรหาเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาไปชมอีกบริเวณหนึ่งนะคะก็จะเป็นรอบๆตัวบ้านนั่นแหละนะคะ
ใช่ครับตรงนี้เราอยู่ที่โรงจอดรถนะครับที่โรงจอดรถเนี่ยครับผมมีชั้นวางเขาเรียกว่าวางวัสดุได้นะครับผม
ค่ะ ใช่เป็นเหมือนแบบวางอุปกรณ์เครื่องมือได้นะคะตรงนี้
ใช่ครับ2 ชั้นใหญ่ๆเลย
ใช่แล้วก็จอดรถอย่างน้อยเนี่ยจอดได้2คันนะคะขึ้นไป
ใช่ ใช่ครับบริเวณลานหน้าบ้านนี่ก็กว้างขวางมากสามารถใช้ประโยชน์มากมายเลยนะครับผม
อา ใช่ค่ะลักษณะที่ดินพร้อมบ้านที่เราขายนะคะจะอยู่บนเนินเห็นเขาแบบภูหลวงสวยๆเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศจะดีมากๆนะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติหากลูกค้าสนใจนะคะต้องรีบโทรหาแหม่มแล้วนะคะ
ใช่ครับผม บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับใกล้เมืองใกล้โรงเรียนนะครับใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับต้องรีบโทรมาได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเราจะเป็นเหมือนสไตล์รีสอร์ทนะคะก็คือเอามาไว้พักผ่อนหรือว่าลูกค้าจะใช้เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะเดี๋ยวแบบจะพาไปชมภาพมุมสูงกันดีกว่านะคะ
ได้ครับเราไปดูภาพมุมสูงของตัวบ้านกันเลย
ได้ค่ะ
Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we avoid it, we would still cross paths.
If the shoe fits, wear it. If there's no comparing, oh, this is true love, I swear it. And we need to make a choice right now. I know this could end in a catastrophe, but there's no other place I feel I should be. Tonight, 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 tonight.
อ้าวน้องแหม่มครับที่นี่ใกล้ไร่จิมทอมสันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพี่นะจำได้ไหมคะว่าเราเคยไปเที่ยวไร่จิมทอมสันฟาร์มมาแล้วนะคะ
ใช่ครับบรรยากาศดีมีมากๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นบรรยากาศมีภูเขาล้อมรอบนะคะก็คือบรรยากาศดีมากๆนะคะสำหรับที่ดินนะคะพร้อมบ้านหลังนี้นะคะแบมทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเนื้อที่3ไร่2งาน84ตารางวานะคะตั้งอยู่ที่บ้านกลางนะคะตำบลลำนางแก้วอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ใช่ครับใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับใกล้โรงเรียนนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับไม่เปลี่ยวเลยนะครับผม
ใช่แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะเป็นส่วนตัวนะคะวิวภูเขาล้อมรอบแล้วก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ
ครับสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ไหนบ้างครับน้องแหม่ม
หากลูกค้าสนใจนะคะโทรหาแหม่มได้เลยที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์ ID 0638412188 ก็ได้ค่ะ
ใช่ครับสอบถามเรามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เนื้อที่กว้างขวางนะครับอยู่ใกล้ลำธารธรรมชาตินะครับวิวสวยนะครับล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ360องศานะครับเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะก็คือข้างหน้าติดถนนสาธารณะนะคะแต่ว่าด้านหลังแปลงที่ดินแปลงนี้ติดกับคลองลำพะเพิงค่ะ
ว้าวเย็นสบายแน่ๆเลยนะครับ
อา เหมือนในภาพมุมสูงนะคะเนี่ยจะเป็นคลองลำพะเพิง
ใช่ใช่ครับเป็นคลองลำพะเพิงนะครับไหลมาจากเขื่อนลำพะเพิงนั่นเอง
ใช่ ค่ะแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรแบบธรรมชาติที่เราปลูกเองด้วยนะคะ
ใช่ครับดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งเพื่อนบ้านใจดีด้วยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะก็คือทุกคนที่อยู่บริเวณเนี้ยเราจะเห็นหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านเยอะมากๆเลยนะคะคือทุกคนเนี่ยค่ะเขาจะชอบความเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอน
ใช่ครับ หากลูกค้าสนใจต้องทำยังไงบ้างครับน้องแมม
สนใจที่ดินแปลงนี้โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ID 0638412188 ก็ได้ค่ะ และเรามีช่องทาง Facebook นะคะ เพจชื่อว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ให้ลูกค้าได้กดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ช่อง YouTube พลาดไม่ได้นะคะ คือช่อง NW Real Estate 78 นะคะ ลูกค้าจะได้รับชมคลิปดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่ดินสวยๆค่ะ อีกช่องทางคือช่องอะไรเอ่ย
ฝากช่องทางเสริมด้วยครับ TikTok นะครับที่ @nwrealestate78 นะครับ
ติดตามช่องทาง Instagram ของเรานะคะ nw_realestate78 นะคะ ฝากไป follow up เราด้วยนะคะ
ว้าว
Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we avoid it, we would still cross paths. If the shoe fits, wear it. If there's no comparing, oh, this is true love, I swear it. And we need to make a choice right now. I know this could end in a catastrophe, but there's no other place I feel I should be. Tonight, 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 tonight. Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we avoid it, we would still cross paths. If the shoe fits, wear it. If there's no comparing, Oh, this is true love, I swear it. And we need to make a choice right now. I know this could end in a catastrophe, but there's no other place I feel I should be. Tonight, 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 tonight.